เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับกับเรื่องของการทำตลาดรถรุ่นแรกคือ Haval เอช ซิก นะครับซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีเลยทีเดียว มาวันนี้ครับ Great Wall Motor ประเทศไทยบอกว่าต้องส่งรถไฟฟ้ามา เขาบอกว่านี่เป็นรุ่นที่สอง ซึ่งในปีนี้เขาตั้งเป้าว่าจะมี สี่ รุ่นนะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูกัน แต่ว่ารุ่นที่สองนี่ก็ถือว่าฮือฮาไม่แพ้กัน นั่นคือเจ้า ORA นะครับบางคนอาจจะออกเสียงออร่าแต่ถ้าถูกต้องเนี่ยมันต้องออกเสียงอย่างที่เขาบอกว่า ORA นั่นคือเจ้า ORA Good Cat ครับ ซึ่ง ORA Good Cat เนี่ยมีด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือรุ่น Tech สี่ร้อย คือระยะการใช้งาน สี่ร้อย กิโลเมตร รุ่นที่สองก็คือรุ่น Pro สี่ร้อย ซึ่งเห็นอยู่ซ้ายมือผม ระยะการใช้งาน สี่ร้อย กิโลเมตร แล้วก็มีออปชั่นแตกต่างกัน แล้วก็รุ่นท็อปครับคือรุ่น Ultra ห้าร้อย ตัวนั้นนี่เป็นตัวท็อป แล้วก็มีระยะการใช้งาน ห้าร้อย กิโลเมตร ผมบอกลักษณะคร่าวๆก่อน ถ้ารุ่น Tech นะครับจำง่ายๆ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้น Tech สี่ร้อย เนี่ย สีก็จะมีให้เลือกแค่สีขาวสีดำเบสพื้นๆนะครับ ถ้ารุ่น Pro สี่ร้อย ขยับขึ้นมา มีทุกสี จะสีขาวหลังคาดำอะไรมีทุกสี ยกเว้นสองสีที่จะไม่มี คือสีแบบนี้ที่สีคลาสสิกหน่อยเป็นสีเบจกับสีเขียวนะครับ หลังคาของสีเบจเนี่ยจะเป็นหลังคาออกสีเทาๆดำๆ แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยหลังคาจะเห็นเป็นสีขาว เป็นสองรุ่นที่จะมีเฉพาะในรุ่น Ultra ห้าร้อย รุ่นท็อปเท่านั้น ณ วันนี้ย้ำก่อนว่า สิบเก้า ตุลาคมขณะที่ถ่ายทำกันอยู่เนี่ยนะครับ ยังไม่มีราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่มีการเปิดให้จองแล้ว เพราะนั้นระหว่างนี้ใครอยากได้ ORA Good Cat เข้าไปในแอปพลิเคชันของ Great Wall ครับ GWM แล้วเข้าไปจองสิทธิ์ไว้ก่อน อารมณ์เดียวกับตอน Haval คือเข้าไปจองสิทธิ์ตอนนี้คุณจะได้สิทธิประโยชน์แพ็กเกจในมูลค่าประมาณสัก สองแสนสองหมื่น บาทโดยประมาณ แล้วก็มีออปชั่นในการซื้อการรับประกันเพิ่มเติมได้ด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มค่าหลักๆของรถเนี่ยนะครับ อยากให้ดู คุณลอง crop แค่ส่วนนี้ครับ แล้วนึกถึงอะไร ถ้า crop แค่ส่วนนี้ผมบอกเลยว่าอารมณ์นึกถึงอะไรฮะ ปอร์เช่ ปอร์เช่ เพราะว่าทีมผู้ออกแบบที่ออกแบบ ORA Good Cat เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเขาก็อยู่ในทีมผู้ออกแบบของรถยนต์ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง มาก่อน รวมไปถึงท่อนหน้า ถ้าเป็น Porsche อาจจะยาวหน่อย แต่เนี่ยลักษณะฝากระโปรงดีไซน์ อารมณ์ประมาณนี้ โลโก้ เดี๋ยวบางคนจะเรียกผิด นี่คือสัญลักษณ์ของ ORA ORA นั้นเป็นหนึ่งในแบรนด์ของในเครือ Great Wall Motor นะครับ Great Wall Motor เนี่ยเขาก็มี Haval มี ORA แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบรนด์อื่นๆตามมาอีก ผมจะเปรียบเทียบให้ดู ล้อเนี่ย ก็ลายเดียวกันนะครับ กับตัวที่ใส่อยู่ในตัวรุ่น Ultra ห้าร้อย ยางก็ใช้ยางขนาด สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างเทียบให้ดูเลย อันนี้จะเห็นต่าง อันนี้เป็นสีพอเป็นสีฟ้าปุ๊บ กระจกมองข้างเป็นสีฟ้านะครับ แล้วมีไฟเลี้ยว แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ที่ผมชอบมากจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าดีไซน์ข้างนอกเนี่ยนะครับ คือ นะฮะ แล้วก็มีโลโก้บอกไว้เลยนะครับ ORA ด้านหลังเขียนไว้แบบนี้ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องอะไรต่างๆ มาให้ครบนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ก็ถ้าเปรียบเทียบไซส์จริงๆนะ ผมว่าอารมณ์พวกอีโคคาร์เดินทางต่างจังหวัด โอเคได้อยู่ นะ รถคันนี้ไม่มีปุ่มสตาร์ทครับ ถือกุญแจไว้เฉย ไม่มีปุ่มอะไรนะครับ ผมแค่เอาเท้าเหยียบเบรก รถพร้อมทำงานครับ และรถจะไม่ทำงานถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ คุณไม่สามารถออกรถได้ รถติดอยู่ ผมเอาเท้ากดคันเร่งไปไม่ได้เพราะอะไรเขาเตือนเลยประตูก็เปิดอยู่ นะครับ คนขับก็ยังไม่คาดเข็มขัดนิรภัย เนี่ย ไปไม่ได้ จอ ฟังก์ชันจอทุกอย่างรายละเอียดข้างใน แทบจะยกมาจาก Haval เอช ซิก เกือบทั้งหมด พวงมาลัยเรียบเลือกปรับได้เลย จะเอาเบา เอาสบาย เอาสปอร์ต นะครับ แล้วก็มีคำสั่งควบคุมรถที่ใช้ทั่วไปที่สามารถบอกได้ โหมดการขับขี่อัจฉริยะ การตั้งค่าจอดรถ เรียกว่ารายละเอียดเยอะมาก เยอะมากบอกจริงๆ โหมดการขับขี่ที่อยู่ตรงปุ่มขวามือเนี่ยจะมีโหมดออโต้ก็คือแล้วแต่ลักษณะการขับขี่ของเรา โหมดมาตรฐานปกติทั่วไป มีโหมดประหยัดครับ ใช้พลังงานอย่างประหยัด แล้วก็มีโหมดสปอร์ต อัตราเร่งดีสนุกสนาน แต่มี Eco Plus ในนี้เพื่ออะไร พอเวลาเป็น Eco Plus เนี่ยเขาก็จะล็อกความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมมุติว่าแบตเตอรี่เหลือประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกเข้าโหมด Eco Plus โดยทันที การชาร์จนะครับ ก็เป็นอีกส่วนสำคัญหนึ่งคือเรื่องของการชาร์จเนี่ยก็จะชาร์จในลักษณะที่เรียกว่าชาร์จแบบ เอ่อ wall charge นะครับ ชาร์จเร็วก็ได้ หรือจะชาร์จแบบที่เรียกว่าเป็นเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านก็ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ถ้าเป็นแบบว่าชาร์จเร็วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบ นาที บวกลบโดยประมาณ สวิตช์ต่างๆ ดูแล้วอารมณ์นี้นึกถึงอะไร ผมบอกเลยผมนึกถึงรถยนต์มินิคูเปอร์ เดี๋ยวขยับไปให้ดูตัวท็อป นะ ว่ามีอะไรที่มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง อย่างแรกอยากให้ดูเลยคือภายใน จะเห็นเลยว่า ภายในเนี่ยสวยงามนะครับ two-tone เดี๋ยวผมเดินไปนั่งห้องโดยสารด้านหลังให้ดู จะเห็นว่าเนี่ยห้องโดยสารด้านหลัง นี่ขนาดผมนั่งนะ ก็ถือว่านั่งโดยสารได้สบายๆ เอาพนักศีรษะขึ้นหน่อย หลังคาซันรูฟมีมาให้ ระบบความปลอดภัยเพียบครับ ว่าให้ฟังแบบนี้นะครับ พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่า ORA Good Cat ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Tech สี่ร้อย รุ่น Pro สี่ร้อย หรือว่า Ultra ห้าร้อย ก็แล้วแต่ ใครที่คิดว่าสนใจ หรือมีความสนใจอยู่บ้าง แนะนำว่าเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Great Wall Motor แล้วจองสิทธิ์ไว้ก่อน แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เรามารู้ราคาพร้อมๆกันทั้ง สาม รุ่นนะครับ จะได้รู้ว่าเราจะเลือกรุ่นไหนแล้วจะไปต่อหรือจะเปลี่ยนใจค่อยว่ากัน สุดท้ายแล้วค่อยมาเลือก สุดท้ายแล้วค่อยมาตัดสินใจวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พร้อมๆกันครับ